สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Royal Crown นะ ดูตัวละครนี้นะ สวยงาม เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยอะเงินก็น้อยนิดเดียวอ่ะ อันนี้ก็ซื้อมาในเนี่ยนะฮะ ไหนไหนวะ นี่ฮะ Rotation เกมนี้มันเป็นยังไงเนี่ย อยากรู้เหมือนกัน ไปกันเลย เดี๋ยว โอเคนะ ดูเวลก็ยังน้อยๆ เพิ่งเล่นไปตาสองตา ว่าจะชวนเพื่อนมาเล่นอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่มีเพื่อน เกมนี้เป็นเกมฟรี ให้เลือกหลายอย่างมาก ใน Battle Royale เฮ้ย ผมว่าผมลืมอ่ะ เฮ้ย อ้าว โดนแย่งอ่ะ เอาแล้วไง เป็นอยู่ตัวนี้เนี่ยแหละ โอ้เราไม่ได้ใส่อะไรเลยด้วยอ่ะ เอาแล้วไง ลืมป่ะ มันลืมนะฮะ เอาแล้วไง ไม่รู้จะมีตั้งค่าในเกมป่ะนะ ไม่ได้เปิดเสียงเกมอะ ไม่นะ หรือว่าเราปิดเสียงไว้วะ มันปิดเสียงไว้เลยอะ Check the map โอเค โอเค เอ้ย เพื่อนเราไปแล้ว ไปด้วยเลย เออ ก็ตรงนี้เหรอ ทำไมมันใกล้ยังวะ โอ้โห ดูฮะ ดูฮะ นี่เกมดี เราลงบ้านนี้จ้า อุ้ย นี่แหละวิธีลงสุดเท่ไป เหมือนมีเพื่อนนะ กดมาก่อน กดมาก่อน ได้อะไรเอามาก่อน ไม่ได้เปิดเสียงเกมอะใช่ไหม ไหนเอ่ย ก็เปิดได้หว่า เฮ้ย อ๋อ ได้ยินละ นี่คือเพื่อนเราใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แป๊บเดียว เวลอัพ นี่มันเกมอะไรกันนี่ เราไปดู map กันก่อน ลบ
First blood.
เฮ้ย first blood มา เฮ้ย Help me Attack Attack enemy เกม MOBA เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปสนนะลุมดิ เอ้ยเอ้ยมันล้มลุกคลุกคลานอะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อ้าวล้มไอ้เหลือตัวเดียวแล้ว ตาม ฆ่ามัน เอ้ยกอกกล้วยไอ้กอกกล้วยกอกกล้วย ไม่โดน เฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย รอได้ไหมรอได้ไหม โอ้โห เฮ้ยวิ่งวนอะเอาเพื่อนเราจะล้ม ตีดิตีดิ โอ้ยมันมี skill 3ทำเพื่อนเราทำเพื่อนเราอะฮะ ตีนะฮะตี เอาซิเอาซิจะสู้เปล่า ได้ skill นี้แล้วอะ แล้วเพื่อนเราอะ เฮ้ยเพื่อนเราหาย เฮ้ย ulti มา โอ้ยเกือบแล้วไง เกือบตายแล้วโอ้ยดีนะ ulti มาทัน เกือบแล้ว ขวัญเอ้ยขวัญมา นี่คือสิ่งที่ได้เหรอ เรากด5ในการ ดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังหุยเพิ่มเยอะด้วยนะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อ๋อเนี่ยเพิ่ม อ๋อตีตี้นี้เหรอ อ้าวทำไมล้มง่ายอย่างเงี้ย มีแค่2คนเหรอไม่มี3สิ เรารูท เอาตีหมูเอาช่วยกันตีซะ ได้เลย อุ้ยเนื้อ กด4กินเนื้อ อร่อย นี่อะไรกดอ๋อมัน นี่คืออะไรเพิ่มเลือดเหรอ เป็นการ crafting นะครับครับเรา craft อะไรได้บ้าง เป็นระเบิด teleport เอ้ย stun trap mana ember คืออะไรอะ craft นะ มันเพิ่ม mana เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ Cluster Sufficient Barrier นะไม่รู้ ถ้าใช้ได้ก็เอามาใช้ นะครับผม เอากด Z ใช่มีม้า เกือบลืมม้าเอาไม่ใช่ม้านี่หว่าตัวอะไรวะเนี่ย เป็นแพะเป็นแกะเป็น สักอย่าง ตามเพื่อนไปโอ้ยนี่บ้านนี้รู้แล้ว แกะ นี่คืออะไรเอ่ย F
There are no teammates to revive.
เอาต้องมี teammate เหรอเพื่อนอะไรนี่คืออะไร
There are no teammates to revive.
อ๋อมันเป็นที่ revive ฮะที่ชุบ คุ้นๆมันเกมข้างบ้าน เอาดูมิทลี่กดโอ้มันไกลอย่างไอ มีเนื้อมีระเบิด ตัดต้นไม้ไม่รู้เกมนี้จะครับของแล้วมันดีหรือเปล่า
The magnetic field will be activated.
ป้าของหายอ่ะได้ไม้9อันทำอะไรได้ flame totem เป็นวอร์ด ปักบอร์ดอะไรเงี้ยล่ะ เอ้ยตุ๊กตาวูดู เฮ้ยอะไรเนี่ย
The magnetic field is now active.
magic เ ฮ้ยเพื่อน เหมือนเจอนะ ก็มาดิ เฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนอะ เฮ้ยมาแล้ว เอาไม่โดนได้ยังไงแล้ว พี่วิ่งไวนะ โอ้ยใครมันวางอะไรชนอะรูท มีของดี โดหมดโดหมด โด มีอะไรดีส่งไม้หมด <coughs> ทำไมเพื่อนเราเจ็บอย่างวะ นี่เราไปทำอะไรมาเนี่ย คาบของสิ ท่อนออกเมื่อกี้ท่อนไม้เห็นเพื่อนเห็นไอ้ทีมนู้นใช้ โอ้ย นี่เลยครับนี่ซุป flame totem ทำอะไรได้ deal damage เฮ้ยนี่น่าสนใจอะ เพื่อนซุปเฮ้ยเพื่อนนี่ซุปเพื่อน มาฮิว ดื่มดำเลยหม้อชาบู ชาบูไก่ด้วย เอาเบียร์มาจากไหนนะ เอาไอ้คุ้ม ไงต่อเอ่ยไงต่อ โอเคเราอยู่ในวงแล้วเราไปตามเพื่อนเรา จะ ไปไหนดี นี่คือวงบีบนะวงบีบ โอ้ยบีบตรงเราเนี่ย สบายสบาย เก้าแก้วเหาะแยะเหาะแยะ
The red zone will be generated soon.
แดงจะโซน เฮ้ยยังไม่รู้ เสียงแปลกๆมีอะไรบ้างอะ อุ้ย ดูดของ ดูของกัน แมวไม่อยากเข้าไป จะตรายเ ฮ้ย
The supply crate will be generated soon.
สปาย อะไรมันจะแม่นขนาดนี้โอ้ย ใช้ไม่ได้
The red zone will be generated soon.
เอ้า อันเดียวกัน เฮ้ย
The magnetic field will be activated soon.
เดี๋ยวขี่ม้ากัน เรียกม้าอะไรกันนะเห็นรูปมันเป็นรูปม้า แบะ เฮ้ยนี่มันนี่โซนไหมอ่ะ เป็นอย่างไรเฮ้ย
Is now active.
รอเพื่อนก่อนไหมเพื่อนเราอ่ะ เฮ้ย เวลเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อนนะ มาแล้ว มันต้องอย่างนี้สิ เฮ้ยเพื่อนจะตาย โอ้ยเพื่อนเรานอนอะ เอาแล้วไงตาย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  เราหนีเราหนี นี่ก่อนมีอะไรเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย นี่ซุป ขอ ดื่มดำกัน อ๋อ เฮ้ยแป๊บเดียวเพิ่มขนาดนี้เหรอนะ
The red zone
ว้าว คุยกัน ไปช่วยกัน มันดักอยู่ไหมเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้อะไรเห็นไหม ไม่เพื่อน เราจะมีชีวิตรอดต่อไปเพื่อน อ้าวไปอยู่อะไรวงนั้นน่ะ อ๋อนี่คือเราเก็บศพ เหรอ โอเคโอเค อุ๊ย นี่เราอยู่ใน Danger Zone ก็ได้ อย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟ้าคำรามอุ้ยอุ้ยสตัน เพื่อเพื่อนแล้ว นี่เพื่อเพื่อน โอเคเราได้ skill แล้วมันมีที่ชุบเหรอแถวนี้เนี่ย ดูก่อน ที่ชุบมันเอ้ยอยู่นอกหมดเลยนี่ตรงนี้ไหม ตรงนั้นเหมือนจะมีคนดักนะ มีดักมีดัก เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
The red zone will be generated soon.
มีม้านี่หว่า ลืม เราก็กดไปแล้วไปชุบเพื่อน วงแรงวะ เฮ้ย I can survive with I guess I don't like เฮ้ยตั้ง21วิทันอยู่แล้ว แล้วทำไมม้ามันหายไปไหนเนี่ย
The magnetic field will be activated soon.
เฮ้ย Never tried before. Yeah.
The magnetic field is now active.
Yeah. อะ What ทำไมมาคนเดียวเนี่ย อีกคนหนึ่งออกเลย ฟึบ ออกมาแล้วเพื่อนเรามีของไหมอ่ะ โอ้ยศูนย์เลยอะไม่นะ เราไปรีมูฟตรงนี้กัน เดี๋ยวลืม
The supply crate will be generated soon.
สุดยอดครับพี่น้องเราตัดไม้ กด ผิด
The red zone will be generated soon.
แอบอุ้ยได้ เอาไปทำเนี่ย
The supply crate has been generated.
เราทำไม่ได้แล้ว ต้องมีอะไรบ้างเนี่ยซุปเนี่ย ต้องมีข้าว นี่ป่ะนี่ข้าวป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย ต้องใช่แล้วล่ะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อมันคือนี่ ต้องทำมันนี้เนี่ย พวก เดี๋ยวนะ ออก่อนนะออแค่นี้เลยนะ หาข้าวหาข้าว อันนี้อะไรเนี่ย ไม่น่าเกี่ยว นี่เราไปฆ่าหมูได้เนี่ย ตอนนี้มัน skill มันไม่รู้ว่าไหนดีไม่ดีนะ
The magnetic field will be activated soon.
ขอเนี่ย จะเอาไปก็เอา กดกินสิ นี่ทำ meat เอาต้องเนื้อ2อัน meat soup เอ้ยเดี๋ยวเราทำ หาอะไรไปทำ meat soup กันดีกว่า
The magnetic field is now active.
เรากับรูเอลมันชื่ออย่างงี้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ เฮ้ยได้นี่ด้วย herb ขอ herb ทำไมฆ่าหมูแล้วได้สมุนไพรมาเนี่ย นี่นะหมู herb เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย คุณ ทำร้ายเพื่อนผมเหรอ เฮ้ยเวลเยอะเวลเยอะเวลเยอะแล้วไงมันมีเพื่อนไหมเนี่ย ไอ้หนูไอ้หนู อ๋อเป็นบาเรียอย่างงี้ พี่ก็มี เอามาเอามัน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  ระเบิด อุ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราสามารถคราฟอีกซุปนี่ได้ เรากิน กันเลย โอ้ my god yeah อุ้ย เพื่อนเหรอ
The magnetic field will be activated soon.
I made food โอเคโอเค ทำไมเลือดเราเป็นอย่างเงี้ยเพราะอันตีมาเหรอ เกี่ยวปะ เฮ้ยฆ่ามัน
Field is now active.
เฮ้ย ตีแรกกันตีแรกวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก อุ้ยน็อกเอาท์โอ้ตาย ตายเลย นะครับเฮ้ยได้ที่อ้าวมาตีเมื่อกี้ที่หนึ่งอะเนี่ย ก็งง โอ้ยเราคิวทั้งสองนะ <laughs> โอเค ก็จากลากันเท่านี้ดีกว่า
มันจะทรมานแม้มันจะทรมาน จะทำเราร้องไห้